ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เรื่องเล่าแล้วหลอน พอดแคสต์เรื่องหลอนๆสำหรับทุกคน ที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวสยองขวัญที่น่าติดตาม เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่แบบอยากเล่ามาก เป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนที่ไปกางเต็นท์กันในป่า แล้วไปเจอสถานที่ที่ไม่ควรจะไป
โห แค่เปิดมาก็น่าสนใจแล้วครับ ปกติเรื่องแคมปิ้งในป่าเนี่ย มันจะมีอะไรให้ลุ้นตลอด
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คือที่สุดเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องมันเริ่มที่เพื่อนสามคนค่ะ มีนนท์เป็นผู้ชายสุขุมสุขุมใส่แว่นหน่อย
ครับ
แล้วก็มีเบส คนนี้จะเป็นสายลุยเป็นหัวโจกของกลุ่มเลย แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้ด้วย
อ่า มาทรงนี้อีกแล้ว ตัวละครที่ไม่เชื่อเนี่ย มักจะเป็นคนเปิดเรื่องเสมอเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วคนสุดท้ายคือเมย์เป็นแฟนของเบส ทั้งสามคนเนี้ยเขาก็ขับรถกันเข้าไปในป่าลึกเลยนะ เพื่อจะไปหาลานกางเต็นท์ลับที่เบสไปเจอข้อมูลมา
ครับ
แต่จุดแรกที่มันเริ่มแปลกๆเลยนะ คือบรรยากาศของป่าตอนนั้นนะคะ
มันเป็นยังไงล่ะครับ
มันเงียบเงียบแบบผิดปกติเลย ในเรื่องเขาบรรยายว่าเงียบเหมือนป่าช้าค่ะ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงจิ้งหรีด คือไม่มีเสียงของสิ่งมีชีวิตอะไรเลย
เฮ้ย ปกติป่าตอนเย็นมันต้องเสียงดังใช่ไหมครับ เสียงแมลงเสียงอะไรพวกนี้
ใช่ แต่นี่คือเงียบสนิท ซึ่งมันสร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยตั้งแต่แรกเลย แล้วพอเขาไปถึงลานกางเต็นท์นะคะ โอ้โห วิวสวยมาก อยู่บนหน้าผาเลย แต่ว่าตรงกลางลานเนี่ย มีต้นไทรใหญ่ยักษ์อยู่ต้นหนึ่ง
ต้นไทรนี่ก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งเลยนะในเรื่องแนวนี้
ใช่ค่ะ แล้วตัวละครนนท์เนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่า พอเข้าใกล้ต้นไทรแล้วมันเย็นเยือกแปลกๆ ขนลุกอะค่ะ
อืม
เขาก็เลยพยายามเตือนเพื่อนบอกเบสว่า เฮ้ย เราไปกางเต็นท์ตรงอื่นกันดีกว่า อย่าไปกางใต้ต้นไทรเลยคนโบราณเขาถือ
แล้วเบสว่าไงครับ เดาว่าไม่ฟังแน่
ไม่ฟังเลยค่ะ เบสบอกว่าตรงใต้ต้นไทรนี่แหละพื้นเรียบสุดแล้ว ก็ยืนยันจะกางตรงนั้นให้ได้
ๆ นั่นไง
แล้วเรื่องมันก็เริ่มเลยค่ะ คือจังหวะที่นนท์กำลังจะตอกสมอบกกลงดินนะนะ สายตาเขาเหลือบไปเห็นบางอย่างในพงหญ้าใต้โคนต้นไทร
เห็นอะไรครับ
เป็นซากศาลพระภูมิเก่าๆค่ะ ที่พังยับเยินเลย
โหชัดเลยแบบนี้
แต่ยังไม่ทันที่นนท์จะได้ร้องเตือนใครเลยนะ เบสก็คว้าค้อนมา แล้วก็ตอกสมอบกล้องลงไปเต็มแรงเลย
โอ้ไม่นะ
แต่มันพลาดค่ะ ค้อนไม่ได้โดนแค่สมอบกก แต่มันไปโดนอะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในดิน จนกระเด็นออกมา
อะไรอะครับ
เศียรตุ๊กตานางรำค่ะ
เฮ้ย ไปตอกโดนเศียรตุ๊กตานางรำในศาลเก่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้ววินาทีที่เศียรตุ๊กตานั้นกระเด็นออกมานะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย
ยังไงครับ
ลมที่เคยพัดอยู่ หยุดกึก ทุกอย่างนิ่งสนิทไปหมดเลย เหมือนทั้งป่าพร้อมใจกันกลั้นหายใจอะค่ะ
โห สวยแล้วแบบนี้ ไม่น่ารอดละ แล้วแล้วไงต่อครับ เกิดอะไรขึ้นจากหลังจากนั้น
หลังจากนั้นความมืดมันก็มาเร็วมากค่ะ เหมือนมันกลืนกินทุกอย่างรอบตัวเลย เหลือแค่แสงสว่างจากกองไฟที่พวกเขาก่อกันไว้
นึกภาพตามแล้วกดดันมาก
ใช่ค่ะ แล้วระหว่างที่กำลังย่างเนื้อกินกันอยู่นะ นนท์ก็ได้กลิ่นแปลกๆลอยมา
กลิ่นอะไรอีก
คือมันเป็นกลิ่นเนื้อย่างที่ควรจะหอมใช่ไหมคะ แต่มันมีกลิ่นธูปลอยมาผสมด้วย
กลิ่นธูปปนกับเนื้อย่างเหรอ แค่คิดก็ผะอืดผะอมแล้วว่า
นั่นแหละค่ะ แล้วพฤติกรรมของเบสก็เริ่มแปลกไป
แปลกยังไง
เขากินเนื้อแบบมูมม่ามมาก เหมือนคนอดอยากมาเป็นปีๆเลย แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาเริ่มใช้มือเปล่าๆหยิบเนื้อร้อนๆจากเตาเข้าปาก
เฮ้ย หยิบเนื้อร้อนๆด้วยมือเปล่าเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หยิบแบบไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย
ไม่ใช่แล้วแบบนี้ โดนแล้วแน่
แววตาของเบสตอนนั้นคือว่างเปล่ามาก ดำมืดเหมือนไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย แล้วเขาก็แซยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกมาก
ๆ น่ากลัวมาก
แล้วทันใดนั้นเองค่ะ ก็มีเสียงกิ่งไม้หักดังมาจากโคนต้นไทร
ครับ
นนท์ก็เลยหยิบไฟฉายส่องไปดู แล้วภาพที่เห็นก็คือ ตุ๊กตานางรำที่เคยนอนตะแคงอยู่ตอนแรก
ครับ
ตอนนี้มันตั้งขึ้นมาเองค่ะ
เฮ้ย มันตั้งขึ้นมาเองได้ไง
มันตั้งขึ้นแล้วก็หันหน้ามาจ้องพวกเขานิ่ง ๆ ที่วงกองไฟเลย
บ้าไปแล้ว
ยังไม่พอค่ะ หลังจากนั้นก็มีเสียงผิวปาก ดังแว่วมาจากบนยอดต้นไทร
บนยอดไม้เลยเหรอ ใครมันจะไปอยู่บนนั้นตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ เป็นทำนองเพลงไทยเดิมที่แบบโหยหวนมาก แล้วเสียงเพลงมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนจังหวะ เร่งเร้าขึ้นเหมือน เหมือนเพลงปี่พาทย์มอญในงานศพ
ไม่ดีละ
แล้วเบสก็ลุกขึ้นยืนค่ะ ตัวแข็งทื่อเลยเขาหันหน้าเข้าหาต้นไทรแล้วก็ค่อยๆ
ครับ
ตั้งวงรำ
บ้าไปแล้ว อยู่ดีๆ ก็ลุกขึ้นมารำ
นิ้วของเขาดัดโค้งงอแบบผิดรูปเลยค่ะ นนท์เห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งเข้าไปกระชากตัวเพื่อน แต่สัมผัสที่ได้คือตัวเบสเย็นเฉียบ เหมือนจับศพเลย
โห
แล้วจุดที่พีคที่สุดคือ เบสค่อยๆ หันคอกลับมามองนนท์เสียงกระดูกคอมันดังลั่นเลยนะ กรอบแกรบ
อืมฮึ
ดวงตาของเขาเหลือกทะลน ปากก็ฉีกยิ้มกว้างจนถึงหู แล้วก็พูดออกมาด้วยเสียงผู้หญิงแหลมสูงว่า
ว่า
กูรำสวยไหม
เฮ้ย เสียงผู้หญิง ไม่ใช่เสียงเบสแล้ว ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
หลังจากนั้นเบสก็ปีนขึ้นต้นไทรค่ะ ปีนเร็วมาก ท่าทางเหมือนตุ๊กแกเลยใช้เล็บจิกเนื้อไม้ไต่ขึ้นไป
โห
นนท์ส่งไฟตามขึ้นไป แล้วก็เห็นภาพที่สยองที่สุด คือบนยอดไม้มีร่างผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทยเก่าๆขาดๆกำลังก้มลงมา เลียหน้าของเบส
อือหือ
แล้วทันใดนั้นเอง หัวตุ๊กตานางรำที่อยู่โคนต้นไม้ ก็ร่วงหล่นลงมาอยู่ตรงปลายเท้าของเมย์พอดี
ครับ
พร้อมกับมีเสียงกระซิบดังขึ้นมาจากรอบทิศทางเลยค่ะ คืนที่ให้กู คืนที่ให้กูเดี๋ยวนี้
โอ้โห
แล้วร่างของเบสก็ร่วงลงมากระแทกพื้นค่ะ เสียงดังมาก ขาเขาหักผิดรูปเลย กระดูกนี่ทะลุกางเกงออกมาเลย
ขาหักขนาดนั้นยังลุกขึ้นมาได้อีกเหรอ
ได้ค่ะ แทนที่เขาจะเจ็บปวด เขากลับลุกขึ้นยืน แล้วก็ลากขาที่หักนั่นนะคะเสียงดังครืดครืดตรงเข้ามาหานนท์กับเมย์
น่ากลัวเกินไปแล้ว
ทั้งสองคนก็วิ่งหนีตายเลยค่ะ ขึ้นไปบนรถกระบะ แต่รถสตาร์ทไม่ติด
ตามสูตรเลย สตาร์ทติดสิเว้ยหนีเร็ว
ไม่ติดค่ะแล้วเบสก็เดินมาถึงรถ เขาเอาหน้าแนบกับกระจกฝั่งที่เมย์นั่งเลย จ้องเมย์ด้วยตาที่ไร้ความเป็นมนุษย์ แล้วก็เริ่มใช้หัวโขกกระจก
โห
โขกแบบบ้าคลั่งเลยค่ะ โขกจนเลือดสาดกระจกเต็มไปหมด
สุด ๆ แล้ว
รอบรถ มีกองทัพผีหัวขาดยืนล้อมเอาไว้หมดทุกทิศทางแล้ว
โดนล้อมหมดแล้วจะหนีไปไหนได้ล่ะทีนี้
กระจกรถแตกโพละเลยค่ะ แล้วมือของเบสก็พุ่งเข้ามากระชากผมเมย์
แย่แล้ว
นนท์เลยคว้าถังดับเพลิงในรถมาฟาดเข้าไปที่แขนของเบส แล้วก็แทงเข้าไปที่เบ้าตาเลย
สู้มนน
ร่างของเบสร้องโหยหวนแล้วก็ถอยออกไปค่ะ ทั้งสองคนเลยหนีลงจากรถได้ แต่ทางออกโดนพวกผีหัวขาดขวางไว้หมดเลย
แล้วจะทำยังไง
ทางเดียวที่เหลืออยู่คือต้องวิ่งย้อนกลับไปที่ลานกางเต็นท์
จะวิ่งกลับไปหาต้นไทรนั่นอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนนท์คิดแค่ว่าต้องไปขอขมาที่ซากศาลนั่น แต่ร่างของเบสที่ตอนนี้ถือมีดเดินป่าอยู่ด้วย ก็ตามมาติดๆเลย
จนตรอกละ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นเองที่นนท์เหลือไปเห็นขวดน้ำมันก๊าซที่เอาไว้เติมตะเกียง เขาก็เลยคิดแผนเสี่ยงตายขึ้นมา
แผนอะไรครับ
เผา เผาต้นตอของเรื่องทั้งหมด
จะเผาต้นไทรเลยเหรอ แล้วเบสจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
มนวิ่งไปที่โคนต้นไทรเลยค่ะ เอาน้ำมันก๊าซราดลงบนซากศาลกับรากไม้ ในจังหวะที่เบสกำลังจะเงื้อมีดฟันเมย์พอดี
ลุ้นมาก
แล้วเสียงจากร่างของเบสก็ตะคอกมาว่า ถ้ามึงจุดไฟ เพื่อนมึงตาย
จะจุดหรือไม่จุด
นนท์ไม่ลังเลเลยค่ะ เขาจุดไฟทันทีแต่ไฟที่ลุกขึ้นมา
โห
มันไม่ใช่สีปกติ มันเป็นเปลวไฟสีเขียวมรกตเลยค่ะ
ไฟสีเขียว
แล้วก็มีเสียงกรีดร้องที่โหยหวนมากๆ ดังออกมาจากลำต้นของต้นไทรเลย ยางไม้สีแดงข้นเหมือนเลือดก็ไหลทะลักออกมา
น่ากลัวมาก
ร่างของเบสก็ชักกระตุกดิ้นทุรนทุรายเหมือนโดนไฟครอกไปด้วยเลย
ถอยเบส ทรมานน่าดู
แล้วพวกผีหัวขาดก็เริ่มคลุ้มคลั่งค่ะ พวกมันโกรธมากแล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เพราะเหมือนกับว่ากรงขังของพวกมันกำลังจะถูกทำลาย
ผีเข้ามาแล้วทำไงดี
แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายนั่นเองค่ะ เบสได้สติกลับมาเขากลับมาเป็นตัวเองในร่างที่ไม่เกรียม
ฮะ
แล้วก็พูดด้วยเสียงปกติว่า นนท์ฆ่ากูที ไม่งั้นพวกมันจะเอามึงไป
โอ้โห
และเบสก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย พุ่งเข้าใส่ฝูงผีหัวขาดเพื่อถ่วงเวลาให้เพื่อน
โห
เขาตะโกนออกมาคำสุดท้ายว่า ไป
เบส โคตรเพื่อนเลย
แล้วเสียงของเบสก็เงียบไป ท่ามกลางเสียงรุมถึงที่น่าสยดสยอง นนท์ก็รีบลากเมที่ตอนนั้นสติแตกไปแล้ว วิ่งไปที่หน้าผาค่ะ แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงไป ตามทางเดินสัตว์เล็ก ๆ ที่มันลาดชันลงไป
รอดไหมนั่น
ทั้งคู่กลิ้งตกลงมาถึงตีนเขาค่ะ รอดมาได้อย่างหวุดหวิด พอมองขึ้นไปก็ยังเห็นเงาของพวกผีหัวขาดยืนมองลงมาจากขอบผาอยู่เลย
อ่ะ รอดแล้ว แต่ไอ้ที่ตีนเขานั่นมันปลอดภัยแน่นะ
ก็นั่นนะสิคะ พอลงมาข้างล่างพวกเขากลับได้ยินเสียงสวดมนต์แปลกๆ แล้วก็ไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง มีป้ายเขียนไว้ว่า เขตอภัยทาน ห้ามมนุษย์เข้า
ถ้ำอะไรอีกเนี่ย
พอเข้าไปในถ้ำนะคะ ก็เจอฤาษีเฒ่านั่งสมาธิอยู่ แต่ที่น่ากลัวคือ รอบๆตัวฤาษีมีศพแห้งๆนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย และศพพวกนั้นกำลังสวดมนต์
ศพสวดมนต์ได้ บ้าไปแล้ว
ฤาษีก็เลยเล่าความจริงให้ฟังค่ะว่า ต้นไทรนั่นน่ะ คือยันผนึกที่ใช้ขังวิญญาณร้ายที่ชื่อเจ้าพ่อดงดำเอาไว้ การที่พวกเขาไปทำลายศาลเผาต้นไม้ ก็คือไปทำลายผนึกนั่นเอง
อ๋อ ที่แท้มันเป็นที่สะกดผีไว้นี่เอง
ใช่ค่ะ และทางรอดเดียวที่จะผนึกมันไว้อีกครั้ง คือ ต้องมีคนหนึ่งอยู่เป็นตัวตายตัวแทน
หา
เป็นยันมนุษย์คนต่อไป
ไม่นะ
และนนท์ก็ตัดสินใจค่ะ เขาเลือกที่จะเสียสละตัวเอง
นนท์ไม่น่าเลย
เขาผลักเมย์ให้หนีออกไป แล้วตัวเองก็เดินขึ้นไปนั่งบนแท่นหินแทนที่ฤาษี แล้วร่างของนนท์ก็ถูกรากไม้ขึ้นมาพันธนาการไว้ กลายเป็นผู้ผนึกวิญญาณร้ายคนใหม่ ตลอดกาล
โห จบแบบนี้เลยเหรอ
เรื่องมันน่าจะจบเศร้าๆแค่นั้นใช่ไหมคะแต่บทสรุปมันหลอนกว่านั้นอีกค่ะ
ครับ ยังมีอีกเหรอ
หนึ่งปีต่อมาค่ะ มีกระทู้รีวิวในเว็บของนักเดินป่า พูดถึงสถานที่ที่ชื่อลานลับดงดำ บอกว่าวิวสวยมาก
ครับ
แล้วในกระทู้ก็บอกว่าในถ้ำข้างล่างเนี่ย มีรูปปั้นฤาษีที่ดูเหมือนคนจริง ๆ เลยนะ แถมยังให้หวยแม่นอีกด้วย
หา ให้หวย
ใช่ค่ะ แต่คนตั้งกระทู้ก็เตือนไว้นะคะว่ากลางคืนอย่าไปส่งเสียงดังนะ เพราะเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ดุๆดังมาจากในถ้ำทั้งคืนเลย
เสียงสวดมนต์
และรูปสุดท้ายในกระทู้ค่ะ เป็นรูปถ่ายระยะใกล้ของรูปปั้นนั้น
ครับ
มันเป็นร่างแห้งๆ กรังๆ บนแท่นหิน แต่บนใบหน้ายังมีแว่นตากรอบสี่เหลี่ยมสวมอยู่ แล้วที่ข้อมือก็ยังมีนาฬิกาสายหนัง ซึ่งเป็นเรือนที่เมย์ซื้อให้นนท์เป็นของขวัญวันเกิด
เฮ้ย แสดงว่ารูปปั้นนั่นคือนนท์เหรอ
นนท์ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่ที่นั่นค่ะ เฝ้าไม่ให้วิญญาณร้ายหลุดออกมา วัฏจักรของขุนเขาแห่งนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอ้โห จบแบบนี้หลอนไปอีกนานเลยนะเนี่ย ขนลุกไม่หายเลย
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ